อ่าสุดท้ายไม่ใช่แค่สาม อี พี สี่ อี พี เลยเหรอ อืมก็ ต่อกันยาวๆ ต่อกันยาวๆต่อกันยาวๆ อืมใกล้จะเดือนธันวาแล้วนี่หว่า ไอ้พวกพายุมันจะกลับกันแน่ อืมดีหน่อยปีสองพันยี่สิบสามมันโดนมังกรกบไปหมดเลย มันเหลือพวก ฝ่ายพายุ กี่ฝ่ายเพราะส่วน ฝ่ายพายุเกือบทั้งหมด มันกลายเป็นมังกร มันกลายเป็นมังกรนัก เต้นไปแล้วไง แล้วของเหล่านี้ก็ อืม ตรงนี้แหละ ก็ขอกราบจบ มหากาพย์ คลิป เดียวเล่ม ยังไม่ทันได้ออกไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วก็ ขอบายบายทุกคน เพราะฉะนั้นก็ I am big man. I am big man.